ทักทายนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์ในการตากข้าวนะครับ การตากข้าวบนพื้นดินนะครับของผมนะครับ นี่คือการตากข้าวพื้นดินนะครับ การใช้ผ้ายางคลุมนะครับ แบบนี้ครับเห็นไหมครับ แล้วก็สังเกตนะครับจะมีไอเขาเรียกว่าไอนะครับ ไอจากข้าวขึ้นมานะครับ การทำแบบนี้นะครับ ตากข้าวแล้วก็ตอนเย็นนะครับ แล้วก็ใช้การต้อมนะครับ ต้อมข้าวนะครับ เข้ามานะครับ ต้อมข้าวเข้ามาใช้ผ้าคลุมนะครับ ผ้ายางครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ขาวๆนี่คือไอนะครับ ไอไอจากจากข้าวนะครับ จากพื้นดินนะครับ เขาเรียกว่าทำแบบนี้คือระบบ ความชื้นนะครับ ดึงความชื้นจากข้าวขึ้นมานะครับ นี่ครับ แล้วข้าวทำแบบนี้ครับ ข้าว ข้าวจะแห้งไวมากครับ เดี๋ยวผมจะเปิดผ้าให้ดูนะครับ นี่ครับ น้ำน้ำนี่นะครับ เห็นไหมครับ น้ำน้ำนี่ก็คือว่า เป็นการระเหยของข้าวนะครับ ความชื้นจากเม็ดข้าวนะครับ มันเป็นความชื้นจากเม็ดข้าวนะครับระเหยออกมานะครับ ไปกับผ้ายางนะครับ นี่ครับ ข้าวข้าวผมตากได้แค่วันเดียวนะครับ นี่ครับ ข้าวก็จะสวยมากครับ แห้งไวมากครับ ถ้าทำแบบนี้ครับ เพราะว่าถ้าตากบนพื้นดินนะครับ ถ้าตากแบบไม่ทำไม่คลุมผ้าช่วยนะครับ ข้าวนะครับ มันจะแห้งช้านะครับ แห้งช้ามากนะครับ ถ้าทำแบบนี้ครับ ข้าวจะแห้งไวครับเด็ก เพราะว่าพื้นดินมันมีความชื้นนะครับ อันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ดูนะครับ ตากข้าวแบบง่ายๆครับ บนพื้นดินนะครับ แต่ว่าข้าวแห้งไวนะครับ กว่าปกตินะครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนระบบ ระบบอบนะครับ เพราะว่าพยางจะคุมครับ ตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ไอความชื้นนะครับ จากข้าวนะครับ จะขึ้นมาผ้ายางครับขาวๆเนี่ยครับ ข้างบนไม่มีน้ำนะครับ นะครับ แต่ข้างในนะครับ จะมีน้ำนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่ามันระบบดูดความชื้นขึ้นมาจากข้าวนะครับเหมือนเหมือนระบบเตาอบนะครับ อันนี้ผมก็มาแชร์ให้ประสบการณ์นะครับ การตากข้าวดีๆนะครับ ใครอยากไปทำตามก็ลองทำตามดูนะครับ เพราะว่า วิธีนี้ครับทำให้ข้าวแห้งไวมากครับ และข้าวก็เม็ดก็จะไม่หักนะครับ อันนี้ก็คือประสบการณ์ดีๆนะครับ ลองมาทำตามดูนะครับ